พูดไปด้วยค่ะ อธิบายไปด้วย เออเออเอออะไรอ่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนบ้าน
โรงเรียนบ้านคอกหนองไพร
Hello everybody, my name is Sutisha Puipumin. My nickname พี่ต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพัฒนาแสงสว่าง ชื่อเล่นสแตมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนัทธิชาคำบางหรือมิมค่ะ พวกเราสามสาว
พลังวิเศษ
เออเขามีพลังด้วย
เล่าเรื่องราวอันหลากหลาย
Science Show ของเรามีมากมาย
ขอเชิญเพื่อนๆน้องๆรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ พี่ต้าพี่มิมคะ น้องๆด้านล่างพากันทำหน้างงหนักมากเลยค่ะว่า ตะเกียงที่เราถือมานั้น มีเวทมนต์จริงๆหรือเปล่า ทำไมถึงมีควันออกมานะ
ใช่ใช่น้องๆทำหน้าตาน่าสงสัยน่าเอ็นดูจัง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ต้าจะอธิบาย เดี๋ยวพี่ต้าจะทำให้ดูอีกรอบดีไหมคะพี่มิ้ม
ดีเลยค่ะพี่ต้า
งั้นเรา
งั้นเรามาชมกันเลย
มาดูนะดูนะพี่เขาทำอะไร
เอาดูเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ว้าวอาปะเปอร์มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ
โอ้โห มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงคะพี่ต้า
ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้าจะอธิบายให้ฟังนะคะ เมื่อเรานำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มาผสมกับด่างทับทิม จะเกิดปฏิกิริยาแบบคายความร้อน และปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาจำนวนมาก ทำให้เราเห็นเป็นไอถูกพ่นออกมาจากภาชนะ เมื่อเราผสมสารทั้งสองเข้าด้วยกัน ด่างทับทิมจะเป็นตัวให้ออกซิไดเซอร์ที่แรงมาก มันจะไปออกซิไดซ์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้แยกเป็นออกซิเจนออกมา แต่ควันขาวๆที่เราเห็นนั้นคือไอน้ำนั่นเองค่ะ
มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้องๆ
เป็นอะไรไปเหรอคะพี่ต้า
พี่ต้ารู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยค่ะ อาจเป็นเพราะพี่ต้าพูดมากไปมั้งคะ เลยคอแห้ง
พี่ต้ารู้สึกคอแห้งเหรอคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้พี่สแตมเตรียมน้ำวิเศษมาให้พอดีเลยค่ะ
น้ำวิเศษ น้ำวิเศษแบบไหนคะพี่สแตม
นี่ไงคะ น้ำวิเศษของพี่สแตม รับรองดื่มแล้วชื่นใจแน่เลยค่ะ
กินได้เหรอคะ
ว้า ว้าว สีของน้ำวิเศษน่ากินจังเลยค่ะ งั้นพี่ต้าขอลองชิมหน่อยนะคะ
กินได้นะ
เออชื่นใจจังเลยค่ะ
ว่าแต่พี่มิมไม่ลองชิมน้ำวิเศษดูเหรอคะ
พี่มิมไม่ชอบน้ำสีม่วงนี้เลยค่ะ พี่มิมอยากกินน้ำสีแดงเหมือนน้ำสตรอเบอรี่มีไหมคะ
จัดให้ค่ะ
โอ้โห ทำได้ยังไงอะคะพี่สแตมน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีแดงจริงๆด้วย งั้นพี่มิมจะชิมเลยนะคะ ว้าว สดชื่นจริงๆด้วย
ถ้างั้นพี่ต้าขอน้ำสีฟ้าแบบบลูฮาวายอีกแก้วได้ไหมคะ พี่สแตมจัดให้ได้ไหมเอ่ย
ได้สิคะ
ทำไมต้องสั่น สั่นเนาะ ไฟช็อต
เย่มันปังปุริเย่ไปเลยค่ะพี่สแตมขออีกขออีกเป็นสีเขียวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นคุณครูขอเกียวได้ไหมคะ พอพอพอโอ้ไปเปิดร้านกาแฟขายได้เลยเนี่ย เปิดร้านน้ำ
สุดยอดไปเลยค่ะพี่สแตมพี่มิมอยากรู้จังเลยว่าพี่สแตมทำได้ยังไงคะ
ไม่เห็นยากเลยค่ะพี่มีนแค่เรามีน้ำอัญชัน น้ำมะนาว และผงฟูก็สามารถทำได้แล้วค่ะ
ยังไงเหรอคะพี่สแตม
ก็ในน้ำอัญชันเนี่ยมีสารแอนโทไซยานินสูงมาก ซึ่งสารนี้จะไวต่อปฏิกิริยากรดเบส เพราะเมื่อเทสารละลายลงไปในน้ำอัญชันจะเปลี่ยนสีทันที เราเรียกการทดสอบนี้ว่า indicator บอกการเป็นกรดเบส การรู้ว่าน้ำชนิดไหนเป็นกรด สีน้ำจะเปลี่ยนไปในโทนสีแดง แต่ถ้าน้ำที่เป็นเบสจะเปลี่ยนสีไปในโทนสีเขียว indicator นี้ยังสามารถบอกความเข้มข้นของกรดกรดเบสได้ โดยไล่จากมากไปหาน้อยดังนี้ค่ะ กรดอ่อนจะเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีม่วงอ่อน สีชมพูไปจนถึงสีแดงเข้ม ก็คือกรดแก่ค่ะ ส่วนเบสจะเรียงความเข้มข้นจากน้อยไปมาก ดังนี้ ถ้าเป็นเบสอ่อนจะเรียงสีสีน้ำเงิน ไปจนถึงสีฟ้า สีเขียว ไปจนถึงสีเหลือง นั่นก็คือเบสแก่นั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่อะไรคือกรดและเบสคะพี่สแตมพี่และพี่ต้าช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้น้องๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ต้าจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ เริ่มจากสารละลายที่เป็นกรดนะคะ สารพวกนี้มักจะมีรสชาติที่เปรี้ยว และยังมีฤทธิ์กัดกร่อน น้องๆรู้ไหมคะว่าจริงๆ แล้วกรดนั้นมีอยู่รอบตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นในน้ำส้ม น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู แต่ก็ยังมีกรดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ยังที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงมาก เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน และสีย้อมผ้า ซึ่งห้ามใช้มือเราสัมผัสมันโดยตรง และห้ามกลืนกินเข้าไป เพราะว่าอันตรายมากๆเลยค่ะ
และก็มีสารอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้เรียกว่าเบส จะมีรสชาติที่ขมฝืด ถ้าเอามือไปสัมผัสจะมีลักษณะลื่นๆมือ ถ้าสารละลายเบสโดนน้ำมันเนี่ย มันจะเกิดเป็นฟองคล้ายๆสบู่ สารที่เป็นเบสที่มีอยู่ในชีวิตเราประจำวันเรานะคะ ได้แก่สบู่ ผงซักฟอก ผงชูรส ยาลดกรด และผงฟูเป็นต้นค่ะ
พูดถึงผงฟูแล้ว วันนี้พี่มิ้มก็มีกลวิเศษอีกหนึ่งตนหนึ่งมาให้น้องๆได้ว้าวกันอีกแล้วนะคะ
กลวิเศษอะไรเหรอคะพี่มิ้ม และเกี่ยวอะไรกับผงฟู
พี่ต้าพี่แซมรู้ไหมคะว่าผงฟูน่ะสามารถสร้างภูเขาไฟระเบิดได้ด้วย
ฮะ
ฮะ
ภูเขาไฟระเบิด
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่ารอบนี้พี่มิ้มขอผู้กล้าหนึ่งคน เพื่อมาทำการทดลองกับเราดีไหมคะ ถ้ามีขอเชิญค่ะ
ผู้กล้าผู้กล้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอรชา ไพบุญ อยู่ชั้นป สี่ ค่ะ โอเคค่ะ ผู้กล้าของเราประจำที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้กล้าเทสารลงไปในภูในภูเขาไฟจำลองนี้นะคะ พี่มิ้มจะเริ่มนับหนึ่งสองสามแล้วเทนะคะ พร้อมนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
สองสาม โอ้โห ภูเขาไฟระเบิดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วโรงเรียนเราจะเหลือรอดไหมคะ
แหมพี่แซมก็พูดไป จริงๆแล้วเนี่ยภูเขาไฟระเบิดนี้ไม่ร้อนและไม่อันตรายเหมือนภูเขาไฟจริงๆหรอกนะคะ
ทำไมเหรอคะพี่มิ้ม
ก็ในส่วนผสมที่เป็นลาวาที่พุ่งออกมาจากภูเขาไฟนั้น เป็นน้ำส้มสายชูกับผงฟู และสีผสมอาหารที่รวมกันเพียงเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วมันเกิดเป็นลาวาพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟแบบนี้ได้ยังไงเหรอคะพี่มิ้ม
คือแบบนี้ค่ะ พี่ต้าพี่แซมคะ เมื่อเราเทผงฟูลงไปในน้ำส้มสายชู ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น เป็นผลจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี ระหว่างผงฟูที่เป็นเบส และน้ำส้มสายชูที่เป็นกรด ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ดันตัวออกมา นี่เองทำให้เกิดภูเขาไฟลาวาของเรานั่นเองค่ะ
แล้วผงฟูเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะพี่มิ้ม
ผงฟูเป็นสารสังเคราะห์ ตัวมันผงสีขาวละเอียด ไม่มีกลิ่น รสเค็มนิดๆ เป็นสารเคมีแห้งช่วยทำให้ขึ้นฟู ใช้ในการอบและดับกลิ่น จึงนำมาใช้ทำขนมเค้ก ขนมปัง เบเกอรี่ และซาลาเปาค่ะ
โห สนุกจังเลยนะคะทุกๆคน แล้วผู้กล้าของเราล่ะคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ
พวกเราต้องขอขอบคุณผู้กล้าเรามากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆน้องๆ ชอบการทดลองของพี่ๆกันไหมคะ ถ้าชอบไว้เดี๋ยวรอบหน้าพี่ๆจะมาทำการทดลองสนุกๆให้ชมอีกนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ